สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในสถานล่านเพื่อนแล้วนะ
อันนี้
ผู้ใดเข้ามาแล้วปูสาดปูเสื้อค่ะพี่น้อง ได้จับจองที่นั่งแล้วหันมาทางนี้นะคะมาหาอีหลากับบักหลานะคะที่ทางหลังจ้า
โอ้ดีใจได้เป็นบักลามาเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางอำเภอโนนสังนะครับ สวัสดีพี่น้องทางจังหวัดหนองบัวลำพู
จ้ะ
แล้วก็พี่น้องใกล้เคียงบ้านเฮานะครับบ่ว่าจะเป็น ข้ามไปจักหน้อยนี่ก็ขอนแก่น
บ้านวังน้ำขาวมาบ่เนาะแม่นบ่
ฝนตกเมื่อคืนแต่ว่าฝนตกกับบ่เป็นหยังเฮาทำการแสดงสอดแจ้งคือเก่านะครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับมื้อนี้ ทางเฮาก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
มื้อนี้มีโปรโมชั่นด้วยนี่
แมน
โอ
ได้สนใจ
้
ยางมาหาเฮาสะก่อนอยู่ทางโบสบอดแคนะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับมื้อนี้มีโปรโมชั่น
ค่ะ
เป็นหยังก็มีโปรโมชั่นมื้อนี้
เอาลดแลกแจกแถมเนาะในวันฮาโลวีน
เออ
เนื่องในวันฮาโลวีนนะ
ห้ามแต่งหน้าผีมาเห็นไหมเนี่ย
แจกเลย
แจกฟรีนะครับ เก็บเงินพี่น้องกันนิ่งนะครับ
โอ้ แจกมาเบิดสุคนเองไหนเอาไปนี่ วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะยาสีฟันปกตินี่2หลอด350
สวัสดี แมนครับ
บาท ว่ามือนี่ซื้อในราคาซื้อ2หลอดในราคา333 บาท
333 ตอง 3พี่น้อง
333โอ้เลย
ตอง 3เลย
ในราคา333 บาทนะคะ
ครับ
ถือแบ่งร้อยมา4ใบนี้มีเงินทอนด้วยค่ะ
เพิ่นถามมาว่าไหลบ่มื้อนี้
ใครบอสบอยเหรอ บอสไม่สบายค่ะ
นี่บ่สบายเมื่อเช้านี้เอายาไปใส่แล้ว
บอส
เอายาไปส่ง บ้านมีโปรโมชั่นยังไงเดี๋ยว
ยาสีฟัน2หลอด333 บาท
จ้า
ต่อไปเป็น
เอียงอีก
ขวดยาสีฟัน1หลอด ปกติเหนียวสิ490 บาท
เยี่ย
แต่ว่าวันนี้มาขายให้ทุกท่านในราคา 444 บาทค่ะ
โอ้ ลดแล้วลดอีก
ลดแล้วลดอีกสามารถเลือกได้เลยว่าอยากสูตรใดนะคะ มี2สูตรด้วยกันมีสูตรฟูออนไลน์แล้วก็สูตรสมุนไพรนะคะ
ถ้าเป็นอะไรครับ
วันนี้มีจำนวนจำกัดด้วยค่ะ บอก
เดี๋ยวก็ลดคักลดเนี่ยแท้
ลดผลลดพ่อ
แล้วก็อีกโปรโมชั่นต่อมานะครับพี่น้องครับก็คือแชมพูสูตรออร์แกนิก
แมนค่ะ
บวกครีมอาบน้ำ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาในก็ได้คละกัน
3 ขวด
แมน3 ขวด
1,000 แถมยาสีฟัน1หลอด
แมนสวัสดีครับคุณแม่ครับ